เราครับมาดูในเรื่องของตลาดนะครับ ซึ่งเป้าหมายก็คือไป สู่ดุลยภาพ นะฮะคือการกำหนดราคาและปริมาณดุลยภาพ นะครับ ในเรื่องของตลาด นะแต่ในคลิปนี้จะเป็นเรื่องของการกำหนดราคา นะครับกำหนดว่าราคาหรือปริมาณ กำหนดดุลยภาพเนี่ยกำหนดขึ้นมาอย่างไร นะฮะ ในความหมายของมันก็คือ คำว่ากำหนดราคาดุลยภาพเนี่ยนะครับ ก็คือมูลค่าที่มีการเปลี่ยนแปลงเมื่อคิดเทียบกับเงินตรา อย่างเช่นนะครับ ถ้าในประเทศไทยคือคิดเทียบกับเงินตราแต่ต้องเป็นเงินตราของหน่วยในประเทศนั้นๆแหละนะครับถ้าอย่างประเทศไทยราคาโน้ตบุ๊กก็ เนี่ยราคามันก็ 35,000 บาทต่อเครื่องอย่างเงี้ย หรือถ้าเป็นของอเมริกา นะครับก็ 10 1,000 ดอลลาร์ต่อเครื่อง หรือในมาเลเซีย ก็คือ 3,500 ริงกิตอันนี้สมมุตินะครับต่อเครื่อง เพราะฉะนั้นคำว่าราคามันหมายถึงเอาเงินไปเปลี่ยน นะครับ มาเป็นตัวสินค้าเนี่ย เขาคิดกันเท่าไหร่นั่นเอง นะฮะ ทีนี้หลักการในการกำหนดเนี่ยนะครับ กำหนดราคาหรือปริมาณเนี่ยนะครับ ก็คือ ถ้าเน้นไปที่ผู้ผลิตเนี่ยนะครับ เขาจะมองไปที่กำไรสูงสุด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ต้อง คือผู้ผลิตมันเกิดเป็นเส้น supply ในขณะที่ผู้บริโภคมันคือเส้น demand ตรงที่จุดกำไรสูงสุดอะจริงๆมันคือจุด demand ตัดกับ supply นะครับ ทีนี้ เนื่องจากเรา มองในมิติ ของผู้ผลิตนะครับ เพราะฉะนั้น การคำนึงถึงจุดตัดสินใจตรงนี้ก็จะมองตัวผู้ผลิตหรือผู้ขายเป็นสำคัญ ผู้ขายเขายึดอะไรเป็นสำคัญครับ เขาจะยึดว่าเขาต้องได้ผล กำไรสูงสุดหรือ maximum profit กำไรสูงสุด กำไรมาจากไหนกำไรมาจาก GR คือรายรับรวม นะครับ ลบด้วย ต้นทุนรวม TC ครับ GR ลบ TC ซึ่งณจุดนี้เนี่ยนะครับ ก็คือ จุดที่ MR เท่ากับ MC MR เท่ากับ MC อันนี้ไปดูในรายละเอียดก่อนหน้านี้นะครับ ในภาคของผู้ผลิต เอาละทีนี้จุดที่ MR เท่ากับ MC เราลองมาดูครับว่าณจุดนี้ มันดูหรือมันวิเคราะห์ยังไง เทียบให้ดู2ตลาด MR เท่ากับ MC หรือ TR หรือ Max Profit เนี่ยครับ ตรงจุด TR ลบ TC มากที่สุด นะฮะดูซิว่ามันเกิดยังไง ก็ ให้ดูตัวอย่างเป็น 2 ตลาดนะครับ ตลาดแข่งขันสมบูรณ์กับตลาดผูกขาด ทีนี้อีทั้ง 2 ตลาดเนี่ยนะครับ ทั้ง 2 ตลาดเนี่ยสังเกตว่าเส้น TC ไม่ว่าจะเป็นตลาดใดก็ตาม ลักษณะของต้นทุนรวมมันจะเหมือนกัน มันจะเหมือนกัน เช่นเดียวกันครับ ถ้าไปวิเคราะห์ในส่วนของ marginal หรือเพิ่ม MC กับ MR เส้น MC จะมีลักษณะเป็นเส้นที่เหมือนกัน สรุปได้ว่าในภาคของต้นทุน ผู้ผลิตจะเผชิญอยู่กับเส้นต้นทุนที่เหมือนกัน ภาคต้นทุนที่เหมือนกัน แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือภาครายรับ นั่นก็คือ TR กับ MR ในภาคของรายรับเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นตลาดแข่งขันสมบูรณ์เนี่ย ขายได้1หน่วยรายรับก็น้อย ขายได้2หน่วยรายรับมากขึ้น ยิ่งขายมากรายรับรวมก็จะยิ่งมากขึ้น นะครับ เพราะว่าในตลาดแข่งขันสมบูรณ์ ราคามันจะคงที่ขายมากเท่าไหร่ก็ได้ราคาเท่านั้นแหละ เพราะยิ่งขายจำนวนมากก็ยิ่งได้รายรับรวมมากขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นเส้น TR ก็เลยเป็นเส้นตรงแบบนี้ นะฮะเส้นตรงนะครับ ในขณะที่เส้น MR เป็นเส้นที่ขนานกับแกนนอนแบบนี้ เอาล่ะทีนี้ พอจุดตัดสินใจของเรา สมมุติว่าตอนนี้ผู้ผลิตจะผลิตที่เท่าไหร่เนี่ยนะครับวิธีการตัดสินว่าจะผลิตที่เท่าไหร่เนี่ยก็คือเขาจะผลิตที่ MR เท่ากับ MC MR เท่ากับ MC คือจุดที่อาจารย์ไฮไลท์สีเขียวไว้เนี่ยครับนี่คือจุดตัดเนี่ยนี่คือจุดที่เขาจะผลิต อย่างเช่นในกรณีนี้ก็คือผลิต QB หน่วย นี่คำถามก็คือเช่นเดียวกันนะตลาดผูกขาดนี่ก็เช่นเดียวกันครับก็จะผลิตที่ QB ก็คือ MR เท่ากับ MC นี่คือหัวใจของมัน นะฮะ ทีนี้พอทำไมมันถึงมาอยู่ที่จุด MR เท่ากับ MC มันมาได้ยังไง ที่มาของมันคืออะไร ก็ต้องย้อนกลับมาดูตรงนี้ครับ เส้น TR กับ TC หรือรายรับกับต้นทุน ช่วงที่ได้กำไรคือช่วงที่รายรับมากกว่าต้นทุนเห็นไหมครับ ช่วงนี้เส้นรายรับ มากกว่าเส้นต้นทุน เส้นรายรับมากกว่าเส้นต้นทุนนี่แสดงว่า มีรายรับอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ มีรายรับมากกว่าต้นทุน แสดงว่าได้กำไร แต่ปรากฏว่าตั้งแต่จุด A จนถึงจุด C เนี่ย รายรับมันมากกว่าต้นทุนตลอดเลย เพราะฉะนั้น ตั้งแต่ผลิตตั้งแต่ QA จนถึง QC เนี่ย ถือว่าเขาได้กำไรนะ ตั้งแต่จุด QA จุด B ถึงจุด C QA ถึง QC เนี่ยถ้าผลิตเท่านี้เขาได้กำไรนะ แต่ ผู้ผลิตมันจะผลิต จุดที่ว่ามันได้กำไรมากที่สุดคำว่ากำไรมากที่สุดก็คือส่วนห่างระหว่าง TR กับ TC มากที่สุดนั่นเอง นะครับ ซึ่งมันก็คือจุด B นี่แหละ จุดเนี้ยมันห่างที่สุด จุดที่ห่างที่สุดตรงเนี้ยปรากฏว่า slope หรือความชันของเส้น TR มันเท่ากับเส้น TC ความชันมันเท่ากันพอดีณจุดนี้เนี่ยนะครับ ความชันของเส้น TR เท่ากับเส้น TC ซึ่งความชันของเส้น TR มันคือ MR ความชันของเส้น TC มันคือ MC เพราะฉะนั้นมันเท่ากันก็คือมันตัดกันตรงนี้พอดี มันจุดที่เขาจะผลิตเนี่ยได้เลยครับตั้งแต่ A จนถึง C แต่ที่ดีที่สุด กำไรสูงสุดคือจุด B นะครับ จุด B หรือจุดตัดหรือจุดที่ slope มันเท่ากันนั่นเอง ส่วนจุดที่น่ากังวลคือจุดนี้ครับ ก่อน A กับหลัง C เนี่ย จุดแต่เนี้ยจะเห็นว่า TC มากกว่า TR TC มากกว่า TR อยู่สองพื้นที่นี้นะครับ นะฮะ ถ้าเป็นการผลิตเริ่มต้นก็จำเป็นต้องขาดทุนก็ไม่เป็นไรในช่วงเริ่มแรกเนี่ยบางทีก็ต้องขาดทุน แต่ช่วงท้ายๆเนี่ยถ้าขาดทุนแบบนี้จะไม่ดี ช่วงนี้ถ้าขาดทุนก็ต้องยิ่งขยาย แต่ช่วงนี้ถ้าพอเริ่มขาดทุนก็อาจจะต้องหยุดการผลิต ความหมายของมันในภาพรวมคือแบบนั้นครับ เช่นเดียวกันครับในตลาดผูกขาดก็อารมณ์เดียวกันเลย ดูที่คือเส้น TR มันต่างกันแหละ แต่พอตอนวิเคราะห์ก็คือ ต้องเลือกจุดที่ ห่างที่สุดระหว่าง TR เส้นโค้งลงเนี่ยนะครับ กับ TC เส้นโค้งขึ้นน่ะแต่ว่าตรงจุดเนี้ยมันห่างกันมากที่สุด จุดอื่นเนี่ยห่างกันน้อยกว่านี้ทั้งนั้นเลย ซึ่งเช่นเดียวกันพอจุดที่ห่างมากก็คือ MR กับ MC หรือความชันของสองเส้นนี้มันเท่ากัน ถ้ามาพลอตเป็นกราฟความชันหรือ MR MC เนี่ยนะครับ ก็จะเจอจุดตัดนี้เช่นเดียวกัน แต่ตลาดผูกขาดกับตลาดแข่งขันสมบูรณ์มันต่างกันที่เส้น TR นั่นเองนะ เส้นอื่นมันก็จะเหมือนกัน นะครับ นี่คือ วิธีการดู นะก็วิธีการตัดสินใจ นะครับ ว่า หลักการของมันคือมันต้องได้กำไรสูงสุด และจะได้กำไรสูงสุดกำไรมาจาก TR ลบ TC และ เมื่อ TR เท่ากับ TC ตรงเนี้ย TR ลบ TC หรือกำไรสูงสุดตรงเนี้ยนะครับ จุดที่ดีที่สุดของผู้ผลิตคือ MR เท่ากับ MC ดังที่อาจารย์อธิบายไปแล้วนะครับ เอาละโอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ